สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาววัวนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับวันนี้มาพบมาพ้อกับบ้านสมหวังชาแนลอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นสาระสำคัญสาระดีๆนะครับ ที่จำเป็นสำหรับผู้เลี้ยงวัวนะครับ เพราะว่า ผมได้ประสบกับตัวเองนะครับ ตามที่ได้ออกนะครับ เยี่ยมค่ายเยี่ยมคอก เยี่ยมฟาร์มเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ ไปเปิดราคางัวเกษตรกรก็ได้รับทราบปัญหานะครับ จากเกษตรกรอยู่ หลายคนนะครับว่าเพิ่นมีปัญหาเรื่องการผสมพันธุ์งัวนะครับ และก็ การสูญเสียจากการ ได้ลูกงัวที่บ่สมบูรณ์นะครับ หรือบางเทื่อก็ถึงกับแท้งนะครับก่อนกำหนดนะครับ ออกลูกก่อนกำหนด อันนี้ผมก็ได้มาศึกษานะครับ ศึกษาว่าสาเหตุที่เฮ็ดให้เกษตรกรเพิ่น สูญเสีย เรื่องต่างๆที่กล่าวมานะครับก็ ผมมีเรื่องนึงนะครับที่คิดว่า มีความจำเป็นมีความสำคัญที่เกษตรกรจะต้อง เรียนรู้จะต้องรู้นะครับ จะต้องมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการผสมพันธุ์วัวนะครับ เกี่ยวกับการผสมพันธุ์งัวเลือดชิดนะครับ คำว่าเลือดชิดนี่คือ ญาตินะครับ ถ้าเป็นคนนี่คือญาติใกล้ชิดกัน ถ้าเป็นสัตว์เป็นงัวเป็นควายก็คือกันนะครับ พ่อผสมลูก อ้ายผสมน้องน้องผสมเอื้อยประมาณนี้นะครับ นี่คือ ปู่ย่าตายายนะครับ สายเลือดเดียวกันนี่เขาเรียกว่าเลือดชิดนะครับ เลือดชิดกันนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเฮานี่ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ถ้าเป็นเกษตรกรจริงๆชาวบ้านคอกบ้านๆของเฮานี่นะครับ ที่เขาบ่ถึงซื่อปานใดแล้วก็บ่ค่อยได้ มีความรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการผสมพันธุ์นะครับ เลือดชิดนี่ ก็จะบ่ค่อยเข้าใจนะครับก็ นอกจากค่ายใหญ่ๆฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นนะครับ เพิ่นจะ เรียนรู้เรื่องนี้เพิ่นจะเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นฟาร์มใหญ่เพิ่นจะบ่ค่อยสูญเสียเรื่องนี้นะครับ แต่เกษตรกรเฮานี่จะ พบบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะได้นำความรู้หรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการผสมพันธุ์งัวเลือดชิดนะครับ เกี่ยวกับเลือดชิดนี่แหละมาเว้ามาคุยมาจาให้พ่อแม่พี่น้องพอเข้าใจเว้าภาษาง่ายๆบน ภาษาวิชาการนะครับ เอาภาษาบ้านเฮานะครับ ตามที่ผมได้พูดแล้วคำว่าเลือดชิดนี่คือญาตินะครับงัวนี่ก็มีญาติมีสายพันธุ์นะครับ สืบทอดกันมา พ่อของแม่ พ่อของพ่อนะครับ ประมาณนี้สายเลือดปู่ของพ่อปู่ของแม่นะครับ สายเลือด เพราะฉะนั้นการ ผสมพันธุ์งัวนี่ก็จะต้อง แยกกันระหว่างสายพ่อกับสายแม่ บ่ให้เป็นสายเดียวกัน นี่นะครับ เกษตรกรคิดว่าก็คงจะพอเข้าใจนะครับ เป็นอย่างนะครับ เวลาเขาสั่งนะครับ หมอผสมเทียมมาเพิ่นจะมักจะถามว่าแม่นี่สายใด แม่มีใบมีหลอดบ่ เนื่องจากเพิ่นอยากฮู้นะครับสายพ่อสายแม่ของแม่ของงัวแม่พันธุ์เขา เพราะว่าพ่อพันธุ์น่ะเพิ่นฮู้ พ่อพันธุ์นี่เขาจะชัดเจน นะครับหมอผสมเทียมเขาจะฮู้เลยว่าสายพันธุ์พ่อพันธุ์แต่ละโตนี่มาจากไส ปู่ย่าพ่อแม่ของพ่อพันธุ์เขาคือ สายใดเขาจะฮู้เพราะฉะนั้นเขาจะสอบถามเฮาเฉพาะสายแม่พันธุ์เฮา เพราะว่าต้องป้องกันนี่แหละครับป้องกันสายเลือดชิดนี่นะครับป้องกันการผสมแบบเลือดชิด เพราะว่าถ้าผสมแบบเลือดชิดแล้วมันจะเฮ็ดให้เกิดการสูญเสีย การสูญเสียผมจะยกตัวอย่างหนึ่งแท้งก่อนกำหนดออกลูกก่อนกำหนดนี่แหละครับบ่แท้งก่อนกำหนดโทษออกลูกก่อนกำหนดออกก่อนกำหนด บ้านเฮาเอิ้นว่าแท้งลูกนั่นแหละครับ นี่คือผลเสีย ต่อมาก็ลูกที่ออกมาจะมีปมด้อย แคระแกน นะครับบ่เจริญตามวัยนะครับ เจริญบ่ตามวัยนะครับใหญ่บ่สมวัยว่าง่ายซะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพิการ บ่ ครบสมบูรณ์นะครับ อาจจะเป็น ปากยื่นข้างยื่นปากแหว่งหูแหว่ง นะครับ ออกลูก ออกมาเป็นสองหัว นะครับสี่ขาโทษสี่ขานี่ถูก <laughs> ห้าขานะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่จะแสดงออกมานะครับ แล้วแต่ลูกจะแสดงมาเพราะว่าการผสมสายเลือดชิดนี้ ตามหลักวิชาการว่าสิว่ากับว่านิดนึงนะครับยีนของพ่อของแม่นี่ถ้าเลือดชิดนี่ยีนจุดด้อยยีนด้อยนี่จะเป็นตัวเดียวกัน ถ้ายีนด้อยต่อยีนด้อยมาจับกันเมื่อไหร่นะครับสายเลือดเดียวกันจะเฮ็ดให้ลูกที่เกิดมานะครับ ด้อยลงไปอีกนะครับด้อยลงไปอีก ด้อยลงไปชัดเจนขึ้นนะครับชัดเจนลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น งัวที่ออกลูกมาแปลกๆนะครับนั่นแหละคือการผสมแบบเลือดชิดแหละครับ ตามที่เราเคยได้ยินข่าวนะครับออกลูก สองหัวออกลูกสองหางออกลูกจังซั่นจังซี่นี่ว่าไงว่าผสมประกอบนั่นนะครับนั่นแหละคือการผสมแบบเลือดชิดนะครับ สายพันธุ์พ่อสายพันธุ์แม่นะครับเป็นสายเดียวกัน พ่อที่นำมาผสมอาจจะเป็นพ่อของแม่พันธุ์เฮานะครับประมาณนี้อาจจะเป็นปู่ของแม่พันธุ์เฮาประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าสายเลือดชิด นะครับ ถ้า เฮาหูจังซี่นะครับการจะผสมพันธุ์เทียมส่วนใหญ่จะเป็นผสมพันธุ์เทียมแหละครับ เฮาก็จะต้อง รู้ว่าสายพันธุ์แม่เฮาคือสายใด ซึ่งเป็นเรื่องยากนะครับถ้าบ่มีใบมีหลอดมันเป็นเรื่องยากมากที่จะบอกให้รู้ว่าสายพันธุ์แม่พันธุ์เฮาน่ะมาแต่ไสเป็นสายใด ข้อที่เฮาจำเป็นหรือข้อที่เกษตรกร จะต้องจำไว้ว่า หนึ่งการเลือกพ่อพันธุ์มาใส่แม่พันธุ์เฮานี่ ให้เบิ่งลักษณะถ้าเฮาบ่ฮู้เด้ครับถ้าเฮาบ่ฮู้สายพันธุ์ให้เบิ่งลักษณะพ่อกับแม่ ว่าลักษณะใกล้เคียงกันบ่หน้าตารูปร่างโครงสร้าง นะครับใกล้เคียงกันบ่ ถ้าแม่พันธุ์เฮาใหญ่ๆนี่เฮาอยากได้ใหญ่ขึ้นไปอีกว่าซั่นเอาพ่อพันธุ์ใหญ่ๆมานี่ รูปร่างแม่พันธุ์เฮาใหญ่เลยแล้วพ่อพันธุ์อยากได้ใหญ่ๆมาใส่อีก อย่าลืมว่า รูปร่างโครงสร้างนี่มันถ่ายทอดมาจาก นะครับบรรพบุรุษ พ่อหรือแม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าโครงสร้างใหญ่คือกันนี่เดาได้เลยว่าโครง สายพันธุ์ น่าจะมาจากทางเดียวกันสายเดียวกัน นะครับสี นะสีก็ คือกัน สืบทอดมาจากพันธุกรรมคือกันถ้าสีเข้มแล้วเขาจะเอาพ่อพันธุ์สีเข้มมาใส่อีก นะครับว่าสิเพิ่มแดงเขาเข้มเข้าไปอีกนี่ครับ อย่าลืมว่า ลักษณะคล้ายคลึงกันนี่ เดาไว้ก่อนถ้าเฮาบ่ฮู้สายพันธุ์นี่เดาไว้ก่อนอาจจะเป็นสายเดียวกัน นะครับถ้าเฮานำมาผสมแล้วอาจจะกลายเป็นเลือดชิด ผลเสียจะเกิดกับเฮา เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องพิจารณานะครับ อย่าเบิ่งแต่ความชอบอย่าเบิ่งแต่ใหญ่รูปร่างสวยงาม อยากได้โตหนังย่นๆหนาๆ อยากได้จังซี่ซึ่งแม่พันธุ์เฮาหนาอยู่แล้วจังซี่ประมาณนี้ เฮาก็ต้องระวังนะครับ ต้องเลือกแบบใหม่เลือกสายพันธุ์ใหม่ถ้าเฮา มีแม่พันธุ์โครงสร้างใหญ่แล้วก็เอาพ่อพันธุ์ที่มีโครงสร้าง ธรรมดาแต่ว่าไปเน้นเรื่องเนื้อประมาณนี้ นะครับหรือสีประมาณนี้ นะครับถ้าเฮามีโครงสร้างใหญ่ๆแล้วก็อย่าเอาโครงสร้างใหญ่มาใส่ เพราะว่าเฮาสันนิษฐานว่าโครงสร้างใหญ่ๆคือกันนี่อาจจะมาจากสายเดียวกันนะครับ หรือสีนะครับสีแดงเฮาเข้มอยู่แล้ว เฮาอาจจะบ่เน้นพ่อพันธุ์สี เน้นสี ก็เลือกเอาตัวสีธรรมดา นะครับนี่อาจจะคนละสายพันธุ์กับเฮาแล้วก็มาใส่เพราะว่าสายพันธุ์แม่แดงอยู่แล้วหรือเข้มอยู่แล้วนะครับก็เฮาจะเน้นเรื่องอื่น จะเลือกโครงสร้างจังซั่นจะเน้นโครงสร้างประมาณนี้นะครับบอกไงว่าอย่าให้พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นี่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน นี่ผมพูดถึงหมายถึงว่าเกษตรกรถ้าเฮาบ่ฮู้ สายของแม่พันธุ์เฮาได้ครับ อย่าเอาตามใจชอบให้พิจารณาความแตกต่างระหว่างพ่อกับแม่พ่อพันธุ์เฮากับแม่พันธุ์เฮานะครับอย่าเอาลักษณะใกล้เคียงกัน แต่ว่านัก breeder เพิ่นอีหลีนั่นเพิ่นเก่งนะครับ เพิ่นเก่งเพิ่นผสมนะครับพันธุกรรมสายเดียวกันหรือสายเลือดชิดที่เพิ่นสามารถเฮ็ดได้เพิ่นอยากให้เด่น ใส่เด่นนะครับเด่นใส่เด่นเด่นอยู่แล้วให้ยกระดับเด่นขึ้นมาอีก เพิ่นเป็นนักวิชาการเพิ่นเก่งด้านนี้นะครับเพิ่นก็สามารถ breeder ได้ออกมาได้อยู่แต่ว่าเฮานี่เป็นเกษตรกรนะครับซึ่งเลี้ยงงัวเพื่อ นำลูกมาจำหน่ายนะครับให้ขยายพันธุ์นะครับก็สามารถที่เฮาก็จะต้อง พิจารณานะครับ ว่าเฮาบ่สามารถเฮ็ดคือเพิ่นได้ สายพันธุ์เลือดชิดนี่เฮาบ่สามารถเฮ็ดได้นะครับ ถ้ามัน เฮาบ่ฮู้อีหลีก็ถามหมอผู้ผสมนะครับหมอผสมเทียมเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นพิจารณาให้ เพิ่นก็จะฮู้เรื่องนี้นะครับเฮาก็จะบ่ผิดหวังลูกมาก็จะได้ถึงแม้จะบ่ได้ตามเฮาชอบแต่ว่าก็บ่สูญเสียนะครับจะบ่สูญเสียครับการผสมแบบเลือดชิดที่ผมนำมา บอกพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เป็นเรื่องจำเป็นนะครับเป็นเรื่องจำเป็นเฮาจะบ่ได้สูญเสียเฮาจะบ่ได้เสียเวลา นะครับการเสียเวลาแม้แต่ครั้งเดียวรอบเดียวนี่ก็ถือว่า เสียโอกาสนะครับ ทุนของเฮาเลี้ยงนะครับมันจำเป็น นะครับเพราะฉะนั้นให้พิจารณาการผสมสายเลือดชิดนี่สำคัญครับจำเป็นมากสำหรับเกษตรกร คือผมบอกถ้าบ่ฮู้ นะครับให้ดูโครงสร้างให้ดูลักษณะคล้ายคลึง หรือถ้า ยังบ่มั่นใจให้ถามหมอผสมเทียมเพิ่น ว่าแม่พันธุ์เฮาแนวนี้จะเอาพ่อพันธุ์ไสมาใส่เพิ่นบ่ตั๋วหรอกครับนะเพิ่นบ่ตั๋วหรอกเพิ่นก็จะพิจารณาให้เฮาพิจารณาว่าสมควรใส่พ่อใด นะครับเพราะว่าการที่ผสมแล้วสูญเสียมาเพิ่นก็เสียชื่อเสียงของเพิ่นคือกันเพราะฉะนั้นให้ถามหมอนะครับเฮาเป็นเกษตรกรซึ่งเฮาบ่ฮู้นี่ถามหมอเพิ่นเพิ่นจะบอกหรือแนะนำเฮานะครับบ่ว่าสิเอาตะโครงสร้างใหญ่ๆเอาพอดังๆแนวซั่นนะครับ เห็นพอได้ดังเอามาใส่ซึ่งแม่เฮาดีอยู่แล้วสมมุตินะครับแม่เฮาดีอยู่แล้วแม่เฮา จัดจ้านอยู่แล้วเฮาจะเอาตัวเก่งๆมาใส่อีกนี่มันอาจจะเป็นสายเลือดชิดนะครับอาจจะเป็นสายเดียวกันเฮาจะเกิดการสูญเสียเสียเวลาเสียต้นทุนนะครับเสียโอกาสเฮานะครับเพราะฉะนั้นขอฝากเกษตรกรไว้ว่าการจะผสมพันธุ์งัว หนึ่งอย่าเอาตามความชอบของเจ้าของ นะครับให้เบิ่งที่สายพันธุ์ถ้าเฮามีใบมีหลอดเบิ่งสายพันธุ์เลยชัดเจนเขาสิมีสายพันธุ์พ่อสายพันธุ์แม่นะครับชัดเจนเลยนะครับแต่ถ้าเฮาบ่มีตรงนั้นให้เฮาเบิ่งลักษณะ ถ้าเฮาเบิ่งลักษณะแล้วยังบ่ชัดเจนให้ถามหมอผสมเทียมเพิ่นอย่าให้เสียโอกาสครับผมเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้สาระดีๆจังซี่ฝากไว้จากบ้านสมหวังชาแนลก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับ คลิปหน้ากับพ้อกับสาระดีๆอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ